สวัสดีครับวันนี้ชายแทนพามาชมรถขุดคูโบต้าครับห้าตัน งานนี้ลอกสระครับ เล็กพริกขี้หนูครับงานนี้ มุมนู้น เดี๋ยวหามุมสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชม โอ้จะไปสปอนเซอร์มาเสือ การสั่นนะครับ ได้การสั่นสักตัวนี่วิดีโอคุณมีคุณภาพมากกว่านี้ฮะ วันนี้มาดูกันครับเห็นรถเล็กๆอย่างนี้ บอกเลยครับขนาดไม่สำคัญครับ อ๋อเสียงไหมพี่น้อง เสียงอะไรเหลือข้างล่าง เสียงยังหินเนี่ยแหละครับ <laughs> ไส้บางหนาสิตัวเนี่ย เล็กพริกขี้หนูครับงานนี้นิ่มๆครับ มาจับเวลากันดูครับหนึ่งชั่วโมงจะเป็นรูปเป็นร่างไหม ผมคิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนั่นแหละครับ สาลูกเนี่ย ชั่วโมงละหนึ่งพันบาทครับ นิ่มๆชิวๆสวยงามตามเจ้าของสั่งครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของที่ ป๊าด โมเมนต์หินครับพี่น้อง
ปูนที่หินแค่บาป เวลาบ่มีปูนหรอก แต่ละกว่านี่ออกมามันหันอะไรเนี่ย
เห็นรถเล็กๆอย่างนี้ ทำได้ทุกแบบนะครับไม่แพ้รถใหญ่เลย แต่อาจจะใช้เวลาหน่อย บางงานบางสถานที่ครับรถใหญ่เข้ามาไม่ถึงเราต้องใช้รถแบบนี้ครับ บางครั้งก็ไม่คุ้มที่เราจะมาทำเนี่ยอย่างเช่นบ่อเล็กๆอย่างเงี้ยบ่อพักตะกอนบ่อพักน้ำ รถใหญ่มาก็ไม่คุ้มทุนเราครับ จัดไปครับลูกค้าบอกว่า ตอนคุณตามาเรียกแกบอกว่าอ่ะ ไป ขุดสระให้ตาหน่อยไปลอกสระไอ้ผมก็โอ้โหลอกสระมันต้องใช้รถยี่สิบตันนะตาต้องใช้รถสองร้อยเลยลอกสระ แกว่าไม่เอาคันใหญ่เอาคันเล็กๆผมก็อ้าวลอกสระงั้นเอาเป็นรถร้อยสี่สิบเหรอ แกก็ก็ยังไม่ใช่เอาเล็กๆที่สุดเลยเอาคูโบต้า แกก็ไม่บอกเนาะว่าเป็นบ่อพัก <laughs> แกบอกว่าลอกสระตอนแรกไอ้ผมก็ตกใจโอ้โหลอกสระเจอคูโบต้าเนี่ยนะ กี่วันแล้วมันจะเสร็จตา ไอ้เราก็นึกว่าบ่อใหญ่บ่อลึก สี่เมตรคูณแปดเมตรครับ โดยประมาณจากสายตา อ่าเปลี่ยนมุมกันครับมาดูมุมใกล้ๆได้ยินเสียงอะไรแปลกๆโอ้โหลูกลังครับ ไม่แต่ลูกลังล้วนๆเลยครับ ผมว่าอยู่เสียงตอนแรกนึกว่าพื้นซีเมนต์ ดูครับฟังเสียงได้เลย <laughs> ดูครับโอ้สุดจัดครับสุดจัดลูกลัง สุดยอดครับว่าลูกลัง ขี่เล่นมา บอกเขาไงว่าบอกค่าลอกว่ะขอหินว่ะ <laughs> โอ้ยมันย่อย ใส่หน้ากล้องว่ะ บอกเขาไงว่าค่าตักอันนี้ว่าเอาแล้วว่ะเอาหินนี่ละว่ะ <laughs> โจ๊กเอาหินเนาะ โอ้ลูกลังสวยจัดเลยครับลูกลังตรงนี้ เปลี่ยนมุมมองอีกมุมหนึ่งครับ มาลองมาเป็นคนขับดูครับจะเป็นยังไง เริ่มสีวินแล้วเหรอครับ ดูครับคูโบต้าสู้แข็งครับเป็นไง หัวสั่นหัวค้อน เออ อุตส่าห์ทวงว่าบ่มีแม่ร่างมันยังกล้ามีเฉยเว้ย โอ้หาใส่บ่ได้อีกแล้ววะ งามกว่าสามเผางามกว่า บ้านสางแป้นกับแม่นมองนี่แหละครับ เมื่ออุดร ดูครับโชเฟอร์ตั้งใจขับมากครับ อืม ส่วนฮอดป่า <laughs> เขาให้ไปไปนั่นเห็นยัง โอ้โอ้ สะเทือนฮอดขี้หูโอ้ ซักแตกบ่เอ็ด จิกแตกบ่
ไหลมาปลาเป็น
ดูครับบ่อตรงนี้บ่อพักน้ำครับ ปลูกอย่างนั้นนี่หอมป้อม
เดี๋ยวเนี่ย
เอาอยู่ในหลุมมันเนี่ยเมื่อกี้ อยู่ในนั้นละในหลุมนี่ละ
นี่นี่
ตัวบักไง ไงก็ตัวน้อย นี่หลุมนี่แหละ เออแม่นนะวะ ตัวเดียว อ่ะเอาไว้รอดูตอนเสร็จเลยครับหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง สระตัวนี้ไม่สวยงามครับไม่เน้นสวยงาม เน้นทำอะไร เอาไว้พักน้ำอย่างเดียวครับ เจ้าของสระบอกว่าทำเวลาเลยไม่ต้องสวยงาม ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรขอแค่ความลึกได้ ไปอย่างเดียว ไปครับรอดูตอนจบเลยจะเป็นยังไง พิกัดลึกสองเมตรครึ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง นิดๆแล้วนะครับ เพราะสระลูกนี้ผมตีไว้ถ้าจะสวยงามจะต้องประมาณสองชั่วโมง
ต้องกินกาวพ่อตัวนี้ ฮะต้องกินกาว
ตอนนี้ก็เวลาโพเพแล้วครับหกโมง
ติดไปได้
นิดๆครับ
บ่บ่น้ำมันไหลมาซื้อมันบ่ได้ดันบ่บ่ตอนทอหัวทอน้ำลง
หกโมงสามสิบห้าโดยประมาณ ลงงานห้าโมงสิบนาที ชั่วโมงครึ่งครับ ลูกรังตรงนี้สวยมากเลยครับ ถ้าได้ไปลงใส่ทำถนนเนี่ยโอ้ จบเลยครับไม่มีดินเหนียวไม่มีดินทรายปนเลยเป็น ลูกรังล้วนๆลูกรังร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งโดนน้ำชาล้างอย่างเงี้ยโอ้สวยเลยครับเนี่ย ฟังเสียงได้เลย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มันน่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวมาให้ดูอีก บอกแล้วครับเล็กพริกขี้หนูเห็นคันเล็กๆนี้ทำได้ทุกอย่าง สุดจัดครับ สุดจัดไม่ต้องบอกประหลัดก็ได้ครับ